ไปดูเรื่องของสุนัขพิทบูครับถ้าพูดถึงสุนัขพิทบูทั้งสองท่านกล้าเข้าไปใกล้ไหม
ค่ะ ไม่กล้าพี่บ๊อบ
เวลาเดินผ่านก็จะ
ไม่เอา
ได้ยินข่าวบ่อยกลัว
เราก็จะหันไปมองมันตลอดเวลาว่ามันจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมคุณผู้ชมก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับว่ามันเป็นสัตว์ทูจะดุร้ายหน่อยแต่สำหรับคนที่เลี้ยงเขาบอกว่าไม่มีอะไรพิทบูนะครับหลายคนก็เชื่ออกเชื่อใจสุนัขพันธุ์นี้แล้วก็เลี้ยงดูไว้อย่างเช่นบ้านหลังนี้ครับก็เลี้ยงดูไว้ลูกเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรยังไงก็จะไปเล่นกับพิทบู
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจอพิทบูนี่เดินเข้าหาเลย
อ๋อ
และที่สำคัญบางครั้งงอแงงอแงคนในบ้านไม่ได้ดังใจก็ไปลงกับพิทบูด้วยแล้วไปลงแบบนี้เนี่ยแม่เราก็หวาดเสียวไปตามๆมันครับ
อย่าตีมัน อย่าตีพี่โลอย่าตีโล เอาขาออกพี่โลดึงขาออก
โอ้
แบบนี้
เห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจเลยพี่บ๊อบ
เราก็เป็นห่วงเนาะเอาล่ะแต่ครอบครัวเขาไม่ได้เป็นห่วงนะครับ
เราเป็นห่วงแทนเลย ค่ะ
คลิปนี้เป็นภาพความน่ารักของหนูน้อยคนนี้ครับชื่อน้องเบ น้องเบวัย3 ขวบ 5 เดือนครับ
อย่าตีโล
น้องเบบอกว่าโดนลุงบ่นมาไม่รู้จะไปร้องไห้กับใครเลยมาบ่นกับเจ้าชิโร่นี่แหละมาเล่นกับชิโร่มาลงกับชิโร่แบบนี้ชิโร่นี่เป็นสุนัขพิทบูนะครับเป็นเพื่อนรักของน้องเบ ด้วยความที่น้องเบเขาร้องไห้หนักนะครับชิโร่ก็เลยนี่มันแกล้งนะแกล้งนอนพลิกตะแคงข้างๆอ่ะอยากบ่นๆไปฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนายนี่แหละครับแต่น้องเบก็ดูหงุดหงิดหงุดหงิดยังไม่ลงนะฮะอารมณ์ยังขึ้นอยู่เนี่ยก็เลยลงไม้ลงมือกับชิโร่ไปบ้างนะครับจนแม่ต้องออกมาบอกว่าอย่ารังแกชิโร่ก็คือเจ้าพิทบูตัวเนี้ย น้องเบก็เลยหยุดตีแต่นี่คือความน่ารักเขาบอกความน่ารักเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ ชาวเน็ตเองเห็นก็ด้านหนึ่งก็น่ารักด้านหนึ่งก็อดเป็นห่วงไม่ได้เนาะเพราะว่าเจ้าชิโร่ตอนนี้มันอาจจะแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ได้อยากจะอยู่อยากจะเล่นด้วยแล้วมันจะง่ำเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นห่วงน้องเบนะครับก็แสดงความห่วงใยกันเข้ามาในโลกออนไลน์กันเป็นจำนวนมากครับทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณแม่น้องเบ คุณแม่บอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะว่าสุนัขตัวนี้เจ้าพิทบูตัวเนี้ยเจ้าชิโร่เลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุ2 เดือนเท่านั้นขณะนั้นตอนนั้นน้องเบอายุได้ขวบครึ่งนะครับเด็กๆก็คือน้องเบกับเจ้าชิโร่เนี่ยเขาเติบโตมาด้วยกันทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันมากและตั้งแต่เลี้ยงเจ้าชิโร่มาเนี่ยไม่เคยดุไม่เคยกัดเด็กหรือว่าไม่กัดใครๆเลยนะครับมีแต่เวลาเล่นเนี่ยลงปากงับนะแต่แค่งับแบบเม้มๆอ่ะไม่ได้ลงเขี้ยวก็ทำให้ไม่ได้วิตกกังวลแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
ไม่ได้ดุกับคนเลยอะค่ะ
อืม
ไม่มีขู่มีอะไรเลย
ก็เลยมั่นใจว่าแบบ จะไม่กัดน้องแน่นอน
ใช่แล้วเขาว่าฟังค่ะเขากลัวเราค่ะเล่นด้วยกันเวลาออกกำลังกายไปวิ่งก็ไปวิ่งด้วยกันค่ะเขาไม่ได้ดุอะไรเลยหมาบ้านยังดุกว่าอีก
บางทีหมาบ้านยังดุกว่าแต่จำน้องเบย์ได้ไหมคนเนี้ย
อันนี้ไง
อ๋อ
เอาคนเดียวกัน
จำได้ไหม
เบ
เหรอ
คนเดียวกัน
นี่เราเหรอเนี่ยโถ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนำเสนอไปแล้วว่าน้องเบย์เนี่ยพยายามสอนเจ้าพิทบูตัวเนี้ยหรือเจ้าชิโร่เนี่ยให้เดินเข้ากรงด้วยตัวเอง
ค่ะ
อ่า
แล้วน้องเบย์ก็เลยทำให้ดูเป็นตัวอย่างเดินเข้าไปในกรงพอปิดประตูออกไม่ได้
แล้วก็ออกไม่ได้แล้วก็ออกไม่ได้
ตลกมาก
ประตูกรมันล็อกทันทีเลย
เออจำได้เลย
แล้วเจ้าชิโร่ก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละจนกระทั่งคุณลุงก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับและคุณลุงคนนี้แหละที่บอกว่าน้องเบย์โดนคุณลุงบ่นมาก็คุณลุงคนเดิมเนี่ยแหละน้องเบย์ก็เลยไปเล่นกับเจ้าชิโร่แล้วก็แม่มีความน่ารักกันแบบนี้นะครับแต่เอาครอบครัวเขามั่นอกมั่นใจเราก็สบายใจแทนน้องเบย์ด้วยแล้วกันครับ
อ๋อ
ครับ